สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ เราผ่านวิดีโอแนะนำมาแล้วใช่ไหมครับ ในหน้าแรกเลยนะฮะคราวนี้เราเข้ามาสู่ในหน้าหลักนะครับพอเราเข้ามาสู่หน้าหลักเนี่ยจะเห็นว่าผมเขียนว่าเข้าใจเว็บเราก่อน เหตุที่ผมต้องเขียนอย่างนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนมองเห็นภาพของตัวเองก่อนว่าเมื่อตัวเองเป็นเจ้าของเว็บแล้วเนี่ย เราจะต้องดูแลเว็บอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุด ก่อนอื่นนะครับ เราตัดสินใจก่อนนะครับว่าเราต้องการที่จะเป็นนักธุรกิจออนไลน์ทั่วๆไป หรือเราต้องการเป็นเจ้าของกิจการออนไลน์ เพราะการเป็นนักธุรกิจทั่วๆไปเนี่ยใช้เว็บอะไรก็ได้นะครับ ขอเพียงแต่ว่าทำให้ชวนคนแล้วคนเขา อยากจะเข้ามาร่วมหรือสมัครตาม แต่ถ้าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยจะเป็นเรื่องของการดูแลคนที่สมัครเข้ามาร่วมแล้วเติบโตไปด้วยกัน ผมก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยเลือกอย่างที่สองคือเป็นเจ้าของกิจการออนไลน์ คราวนี้เวลาเป็นเจ้าของกิจการออนไลน์เนี่ยเราก็ต้องมีพื้นที่การทำงานหรือว่าออฟฟิศของเราเรียกว่า office online ถ้าเราขายของก็ต้องมีร้านค้าออนไลน์ เอาละครับตอนนี้เราเป็นเจ้าของกิจการ เป็นนักบริหารเราต้องมี office online เพราะฉะนั้น office online ของเราเนี่ยคือ1เว็บ แต่มันเป็นเว็บเดียวเนี่ยที่บรรจุ5เว็บอยู่ในนี้ ผมจะพูดคร่าวๆให้พวกเราฟังก่อนนะครับว่า5เว็บมีอะไรบ้างเว็บแรกเนี่ยนะครับที่พวกเราเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับเรียกว่า เป็นเว็บโรงเรียน เว็บโรงเรียนทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ให้เราเข้าไปเรียนและชวนคนเข้ามาเรียนทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของการที่เราเองได้ความรู้ด้วยเสร็จแล้วเราชวนคนให้เข้ามาได้ความสัมพันธ์ได้ความสัมพันธ์ถ้า มีการเชื่อมความสัมพันธ์ต่อไป เราจะได้กลายเป็นผู้มุ่งหวังและกลายเป็นผู้ร่วมธุรกิจในที่สุดเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมมีเครื่องมือในการชวนให้นะครับโดยเราใช้โปรแกรม Get Response เข้ามาเป็นโปรแกรมหลักในการชวนเพราะอะไรครับเพราะในนี้จะมีอีเมล Auto Responder อีก12ฉบับเมื่อใครที่กรอกเข้ามาในเว็บฟอร์มของเราเนี่ยนะครับก็จะมีอีเมลส่งถึงเขาทีละฉบับทีละฉบับทีละฉบับนวดไปเรื่อยจนกระทั่งเขามีความรู้สึก ชอบเราเชื่อเรา ศรัทธาเราและองค์กรในที่สุดก็คือตัดสินใจนะครับร่วมธุรกิจหรือเป็นเพื่อนกับเรา นะครับโอเคเราผ่านจุดมุ่งหมายอันนั้นไปเรียบร้อยแล้วเรามาดูในเว็บที่2 3 4 ตรงนี้นะครับ ผมจะยังไม่ลงเข้าไปในรายละเอียดนะฮะแต่สักครู่จะลงให้แต่ตอนนี้พวกเราทำโครงสร้างความเข้าใจเดียวกันก่อน ว่า เว็บที่2คือ Affiliate Affiliate เนี่ยผมเขียนเข้าใจง่ายๆหรือว่าขายเว็บ แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คนที่มีรายได้จากการชวนคนเข้ามาเป็นนักธุรกิจในกลุ่ม Office Online เนี่ย เขามีรายได้เหมือนกับขายเว็บแล้วเพียงแต่ตรงนี้ผมไม่อยากจะบอกว่านี่คือการขายเว็บแต่นี่คือการเชิญชวนให้สมาชิกใหม่เข้ามาทำธุรกิจแล้วมีระบบปฏิบัติการที่ดีใช้ คือพูดกันง่ายๆว่าได้ของดีราคาถูกละ อันนี้กลายเป็นว่าเราช่วยเขาไม่ใช่เราขายเขา นะครับแต่ต่อไปเนี่ยนะครับ จะมีเว็บในฝันของคนเครือข่ายทั่วๆไปซึ่งตอนนั้นเขาซื้อจากเราแล้วอันนี้เป็นเรื่องซื้อขายแล้วนะ ตรงนั้นเขาจะได้ของดีราคาถูกเช่นกันแต่เขาไม่ได้ร่วมธุรกิจเดียวกับเราแต่เขาเป็นลูกค้าที่ซื้อของเรา นะครับตรงนั้นเราจะได้รายได้จากการจ่ายลึก4ชั้น แล้วค่อยว่ากันอ่ะมาดูเว็บต่อไปเรียกว่าเป็นเว็บที่3เว็บที่3เป็นเว็บสำคัญที่สุดในการมีรายได้ยั่งยืนตลอดชีพถ้าทำตามระบบที่ผมวางนะครับรายได้ยั่งยืนมันจะเป็นรายได้ที่น่าพิสมัยมากๆเพราะมันมากขึ้นทุกวัน แต่คุณต้องเริ่มต้นให้ถูกวิธีนะครับการเริ่มต้นถูกวิธีนะครับไม่ว่าจะการขายเว็บ ไม่ว่าจะการสร้างเครือข่ายผู้บริโภคในเว็บที่3ทั้งหมดมีสอนอยู่ในเนื้อหาของเว็บต่างๆนะครับแยกกันอิสระนะครับส่วนเว็บที่4เนี่ยเป็นเว็บของกิจการ อันนี้แหละครับใหญ่จริง เว็บของกิจการหมายความว่าทั้งหมดที่คุณมีอยู่5เว็บเนี่ย มันจะผลักดันให้กิจการคุณใหญ่ คุณมีรายได้หลายช่องทางจริงแต่กิจการหลักคุณจะเติบใหญ่เติบโตได้ ก็จะมาจากทุกเว็บผลักดันให้คุณ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเป็นแบบแผนการทำงาน Manager Franchise Manager หมายถึงว่า ผู้จัดการ มันเป็นแบบแผนที่ผู้จัดการจะใช้บริหารกิจการตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นการบริหารกิจการตัวเองแล้วทำให้เกิดกิจการสาขากิจการสาขาบริหารกิจการตัวเองทำให้เกิดกิจการสาขาลูกหลานเหลนไปเรื่อยตรงนี้ต่างหากครับ ร่ำรวยระยะยาวร่ำรวยตลอดชีพต้องอย่างนี้นะฮะแต่ ในเว็บที่2กับเว็บที่3เนี่ยนะครับจะมีกลไกการตลาด ผลักดันให้ผู้ที่ถูกชวนเนี่ยเข้ามาสนับสนุนให้กิจการของคุณในเว็บที่4เติบโต นะครับฟังดูตรงนี้ให้แค่สอดคล้องนะครับอย่าเพิ่งเอาความเข้าใจลึกซึ้งเป็นไปไม่ได้ที่ผมพูดแค่นี้แล้วทุกคนจะเข้าใจลึกซึ้งทุกคนจะงงอยู่หลายเปอร์เซ็นต์แต่เดี๋ยวพอพวกเราเข้าไปทำงานฮะ โดยที่เราอาจจะเข้าไปเวิร์กช็อปด้วยเข้าไปฟังวิดีโอในการสอนใช้เครื่องมือด้วย เดี๋ยวพวกเราจะกระจ่างเลยเพราะว่าในแต่ละเว็บเนี่ยนะครับการสอนการใช้เครื่องมือเขาแยกกันหมดผลลัพธ์ ทำให้เราชวนคนง่ายทั้งหมดทำให้เรามีรายได้มากขึ้นทั้งหมดเอาละครับมาดูเว็บสุดท้ายซึ่งผมเรียกว่าเป็นเว็บที่5แล้วกันนะครับเว็บที่5เนี่ย คลิกเข้าไปเนี่ยเป็นเว็บส่วนตัวของฉัน แต่เว็บนี้เป็นเว็บโปรโมท นะครับหรือเรียกว่าเป็นเว็บ branding เจ้าของเว็บ ตรงนี้เนี่ยจะมีการสอนให้พวกเราเองนะครับรู้จัก branding ตัวเอง branding ตัวเองหมายถึงอะไรครับหมายถึงให้คนเขาเห็นเรา การใช้คนเห็นเราเนี่ยนะครับต้องมีกลยุทธ์ แต่เห็นเราแล้วต้องไงครับต้องจำเราได้ หมายความว่าเห็นหลายๆครั้งก็จำได้แต่ถ้าเห็นแล้วไม่น่าสนใจก็ไม่จำนะครับแต่พอจำได้แล้วต้องจำดีด้วย ภาพลักษณ์ต่างๆนะครับที่คุณสื่อไปต้องจำได้จำดีหมายความว่าเขาจำคุณแล้ว เขามีความรู้สึกที่ดีต่อคุณ คิดบวกต่อคุณแล้วเขาอยากจะรู้จักคุณมากขึ้นอันนี้คือผลของการจำดีนะครับตรงนี้เองเนี่ยในรายละเอียดของเว็บจะสอนในเรื่องของการที่คุณ branding ตัวเอง แล้วก็จะสนับสนุนนะครับ มีข้อมูลสนับสนุนให้คุณเป็นเจ้าของกิจการที่น่าสนใจ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ ทั้งหมดเนี่ยเป็นไฟล์วิดีโอทั้งหมดนะครับ เอาละครับ ต่อไปนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงลึกกันมากขึ้น คราวนี้เรามาเริ่มต้นทำความเข้าใจอย่างง่ายๆทีละเว็บก่อนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยทำความเข้าใจก่อนว่าเข้ามาแล้วต้องล็อกอิน เห็นไหมง่ายจริงๆ ใครๆก็เข้าใจ คราวนี้พอล็อกอินเข้าไปเนี่ยข้างบนเนี่ยนะครับเป็นอีเมล ส่วนตรงนี้เป็น password นะครับ ของใครของมันนะครับ ไม่บอกกันนะครับ พอเราเข้ามาแล้วจะเห็นว่าตัวนี้จะมีให้ว่าออกจากระบบ พอเราใช้เสร็จเราก็ออกจากระบบนะครับ ไม่งั้นบางทีเราโพสต์เนี่ยนะฮะเผลอๆเราโพสต์ไปโดยที่เราไม่ได้ออกจากระบบเนี่ย บางทีเขาอาจจะมองเข้ามาถึงในส่วนที่เราไม่ได้ต้องการให้เขาเห็นด้วยซ้ำไป ตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับ เอาละครับ ในเรื่องเว็บโรงเรียนเนี่ย ใครๆก็เข้าใจเว็บโรงเรียนก็คือโรงเรียน แสดงว่าเราสอบผ่านนะความเข้าใจง่ายสุดใช่ไหมครับ แต่เรามาดูว่าในโรงเรียนมันมีอะไรกันดีกว่า เรามาเริ่มต้นกันที่เว็บแรกเลยนะครับ เรียกว่าเป็นเว็บโรงเรียน ผมคลิกเข้ามานะครับ เว็บโรงเรียนหรือว่า IM School ใน IM School เนี่ยมีอยู่ 6 หลักวิชาที่ผมเห็นเป็นเมนูภาพเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพอพวกเราคลิกเข้าไปอย่างเช่นออฟไลน์ขึ้นสู่ออนไลน์เนี่ยนะครับ ตัวเมนูข้างบนจะมีกำกับให้อีกทีหนึ่ง เราอยากเรียนอะไรนะครับ คลิกไปเราก็เรียนอย่างนั้น อันนี้ 10 วิชาลองดูนะฮะ Facebook Marketing Fanpage Get Response การเขียนเว็บนะครับ Photoshop PowerPoint Magazine ออนไลน์นะครับ Camtasia Studio อันนี้เป็นเรื่องของการตัดต่อตามด้วยสไลด์โชว์ง่ายๆครับ มีสอนในนี้หมด อันนี้แค่ 1 ใน 6 หมวดหมู่นะครับ ก็คือ 10 วิชามีเดียนี่คืออันนี้ แต่ถ้าเราจะเรื่องของออฟไลน์สู่ออนไลน์ เริ่มต้นเข้าระบบอย่างไร เข้าใจโดยกระจ่างทุกจุด ตั้งแต่เป็นที่มาของการจัดลำดับผู้บริโภคนะครับ หรือการทำการตลาดออนไลน์ทำอย่างไร กลยุทธ์อย่างไร หรือการเป็นนักขายนักการตลาดมีกระบวนการเรียนรู้อย่างไร เรื่องต่างๆเหล่านี้ต้องเรียนแต่ไม่เร่งด่วน เป็นเรื่องสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน เอาละครับ นี่เป็นเว็บแรก เรามาดูเว็บที่ 5 เลยนะครับ เหตุที่ผมเว้น 2 3 4 ไว้เนี่ย เพราะว่า 2 3 4 เนี่ยอธิบายเป็นกลุ่ม เอาละเรามาดูเว็บที่ 5 ก่อน เว็บที่ 5 เป็นอย่างนี้ เป็นเว็บสำหรับ branding ตัวเอง เห็นไหมฮะ ผมคลิกเว็บผมก็มีรูปผมนะครับ ในเว็บที่ 5 เนี่ยมี 3 เมนูนี้นะครับ ไว้ให้เจ้าของเว็บ branding ตัวเองนะครับ หมายความว่าในเว็บตรงนี้เนี่ยเนื้อหาข้อความต่างๆเนี่ยคุณกรอกได้เอง อะไรที่ผมกรอกไว้เป็นตัวอย่างนะครับ คุณเปลี่ยนได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแนะนำตัว การขอบคุณนะครับ หรือแม้แต่นะครับ ในเมนูนี้แนวทางความคิด คุณก็เปลี่ยนเองได้หมด คุณจะเห็นว่าจะมีตัวหนังสือเนี่ยนะครับ คลิกว่าเปลี่ยนข้อความ เปลี่ยนรูป เห็นไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนวิดีโอ แล้วถ้าเราคลิกไปตรงนี้เนี่ย เปลี่ยนข้อความ คุณก็พิมพ์ไปนะครับว่าคุณจะเปลี่ยนข้อความที่ผมพิมพ์ไว้เป็นอะไรบ้าง พอคุณพิมพ์เสร็จคุณบันทึกปุ๊บ ข้อความที่คุณพิมพ์มันจะมาแทนตรงนี้เลย รูปก็เหมือนกันนะครับ รูปที่คุณใส่ก็จะมาแทนรูปที่ผมใส่ไว้ให้นะครับ คุณเปลี่ยนได้เลย ถ้าคุณจะเปลี่ยนรูป ยกตัวอย่าง คุณก็ไป choose file เลือกดูว่ารูปของคุณที่คุณจะมาเปลี่ยนนะคืออะไรรูปไหน สมมุติผมเอารูป Facebook Marketing นี่เปลี่ยน ผม Open ปั๊บ นะครับ เขาก็จะคำนวณให้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยอ๋อผมลืมกดบันทึก เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เขาก็จะดึงภาพนั้นมาแทนนะฮะ เห็นไหมฮะเป็นภาพ Facebook Marketing แล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะเปลี่ยนภาพ เอาเรียกว่าเป็นภาพตัวเรา เพื่อนเรา หัวหน้าทีม หรือว่าครอบครัวอะไรก็ได้นะครับ ตัวนี้บอกว่านี่คือเว็บที่เราจะไว้ branding ตัวเราเอง ให้คนรู้จักเราจำเราได้จำเราดี เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมเขียนกลไกไว้ให้พวกเราเปลี่ยนเองนะครับ ส่วนในอีก 5 เมนูตรงนี้เนี่ยเป็นเมนูที่สนับสนุนให้พวกเราเป็นคนเก่ง ลองดูสักอันหนึ่งก็ได้นะครับ เอาแรงจูงใจก็ได้ เนี่ยแรงจูงใจมีเยอะมากเลยเนี่ยนะครับ อยากจะดูอันไหนเนี่ยล้มเหลวได้แต่อย่าล้มเลิก เขาก็จะมีเนี่ยเห็นไหมฮะ มีวิดีโอให้นะครับ สุดยอดคลิปผู้ชมกว่า 3 ล้านอ่ะคืออะไร นะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้มีข้อคิดดีๆของบิลเกตเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ก็คือการเริ่มต้นที่เราจะใส่สาระที่เป็นประโยชน์ให้กับ พื้นที่กิจการของเรา ไม่จำเป็นต้องลบออก ไม่จำเป็นต้องดูทั้งหมด นะครับ เราอยากดูตรงไหนเราก็ดูตรงนั้น ขอให้สิ่งที่เราดูเนี่ยเกิดประโยชน์กับเรา หรือเกิดประโยชน์กับ ลูกทีมของเรา โอเค ตัวนี้เราเข้าใจเว็บที่ 5 แล้วนะ ผมทำไว้ให้แค่นี้นะครับเว็บที่ 5 เอาละครับ คราวนี้มาย้อนดูเรื่องสำคัญนะ ผมพูด 3 เว็บนี้จะพูดทีเดียวเลยนะครับ เอาละผมให้ดูเว็บที่2เนี่ยเรียกว่าเข้าใจง่าย ๆ ว่าเอาไว้ขายเว็บ หรือชวนคนใช้เว็บ อันที่3เนี่ยสร้างเครือข่ายผู้บริโภค แล้วบริหารเครือข่ายผู้บริโภคเนี่ยให้อยู่กับเรายั่งยืนมียอดซื้อ สนับสนุนยอดจีนกลางเราได้ตลอดไป ส่วนอันที่4เนี่ย เป็นการบริหารกิจการตัวเองนะครับ ทั้งหมดเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง เอาอย่างแรกที่เหมือนกันให้ดูเมนูบาร์ ข้อความในเมนูบาร์ทั้งหมดเหมือนกัน เพียงแต่ว่า Capture Page ของ แต่ละเว็บต่างกัน คอนเทนต์ของแต่ละเว็บต่างกัน ลิงก์ที่เอาไว้โพสต์ต่างกัน เพราะฉะนั้นระบบการรายงานผู้สนใจก็จะมารายงานในแต่ละเว็บแยกจากกัน เห็นไหมครับ นี่คือความพิเศษ ซึ่งเราแยกเอาไว้ให้โดยละเอียดนะครับ ส่วนคลิกดูรายได้ ถ้าเป็น Affiliate คุณก็คลิกดูรายได้ได้ เนี่ยเห็นไหมครับ โอเค แป๊บเดียวเนี่ยฮะ มีคนที่ผมขายไปเนี่ย 18 เว็บ ผมมีรายได้อยู่ 6,390 คนอื่นก็มีอย่างผมเหมือนกันนะครับส่วนใครที่ติดผมบ้างที่ผมขายไปก็จะอยู่ในนี้นะครับส่วนใครที่ขายไปแล้วเขายังไม่โอนเงินก็จะอยู่ตรงนี้เราก็โทรไปตามให้เขาโอน เรื่องต่างๆพวกนี้เดี๋ยวจะมีอธิบายในรายละเอียดไว้ ให้ทุกเว็บเลยนะครับทุกเว็บจะมีอธิบายต่างกัน นะครับลองดูเว็บที่3แล้วกันนะครับเมื่อกี้เว็บที่2เว็บที่3 menu bar เหมือนกันไหม ก็ดูแล้วเหมือนกันอีกเห็นไหมครับ แต่ไม่มีอันเมื่อกี้คืออะไรเรื่องรายได้เพราะอะไรนี่ คือ บัญชีผู้บริโภคแต่จะคลิกลิงก์ไปเจอบัญชีผู้บริโภคแยกประเภทให้ นะครับแล้วเอาบัญชีผู้บริโภคเนี่ยมาต่อปลายกิ่งนะครับเพื่ออะไรฮะเพื่อเกิดการซื้อซ้ำใครไม่ซื้อคอมข้ามหัว manage กันแบบนี้เลยนะครับแบบมืออาชีพเขาทำกันเลยแผนกเนี่ยมันจะเล็กกว่าฝ่ายฝ่ายเนี่ยมันจะเล็กกว่าบริษัท ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยผมเป็น เรียกว่าถ้าตามสายการบังคับบัญชาเนี่ยผมเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุด นะครับคราวนี้เวลาที่ผมดูแลผมก็ดูแลองค์กรโดยรวม ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับเว็บ ที่เรียกว่าเป็นเว็บสำหรับสมาชิกเนี่ย ก็จะดูแลในทุกแผนกของทุกคน เพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยก็จะดูแลแผนกในเว็บของตัวเอง ได้อย่างถูกต้องทั้งหมดเนี่ยจะต้องเรียนรู้กันในวันเสาร์ และวันอาทิตย์นี่คือผู้มุ่งมั่นจะต้องเรียนถ้าใครไม่มุ่งมั่นก็ไม่ต้องเรียนแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จเป็นเรื่องธรรมดานะครับเช่นเดียวกันนะครับเว็บกิจการก็จะเหมือนกันนะครับเว็บกิจการก็จะมี menu bar อยู่ตรงนี้ที่ผมชี้เห็นไหมครับ menu bar เหมือนกันตอนนี้เราไม่งงแล้วนะครับถ้าผมอธิบายย้อน ต่อไปก็จะเป็นเมนูภาพ ทั้งหมดทุกเว็บจะมีเมนูภาพอยู่4ภาพ แต่ละเมนูภาพจะทำหน้าที่สนับสนุนให้คุณทำงานง่าย ถ้าอันนี้ก็คือทำให้คุณบริหารงานง่ายเพราะนี่คือเว็บกิจการ กิจการคุณบริหารงานง่ายคุณก็ประสบความสำเร็จสูง กิจการของชั้นลูกคุณบริหารงานง่ายเขาก็ส่งต่อผลประโยชน์ให้คุณ กิจการของชั้นหลานก็เช่นเดียวกัน ทุกคนจะบริหารงานง่ายจากเมนูภาพตรงนี้ นะครับแต่ทุกคนทำการตลาดจากเมนูบาร์ตรงนี้ ไม่งงแล้วนะครับตอนนี้พวกเราไม่งงแล้วและที่สำคัญนะครับทุกคนเนี่ยสามารถที่จะเรียนรู้นะครับข้างล่างจะมีเมนูให้เราเรียนรู้นะครับลองคลิกไปดูนะครับ ของเว็บที่3สิว่ามีอะไรสอนไหม เนี่ยนะครับเมนูภาพอำนวยความสะดวกให้เราทำงานสะดวกนะครับมีการซื้อใช้อย่างสะดวกมีการจัดการเรื่องบัญชีผู้บริโภคอย่างสะดวกแต่ข้างล่างก็จะเป็นการเรียนรู้การใช้เครื่องมือ ทุกอันด้านล่างจะเป็นการสอนการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเครื่องมือและกลยุทธ์การตลาด ของแผนกนั้นๆเช่นเดียวกันนะครับ ในเว็บที่2ก็จะมีการสอนนะครับในเมื่อเว็บที่2เป็นเรื่องการขายก็จะไปเน้นเรื่องของเป้าหมายจุดขายการขายการตลาด ตรงนี้จะมีการสอนที่ แยกเนื้อหาออกจากกันในแต่ละเว็บ เพื่อให้คุณเป็นมืออาชีพในแต่ละเรื่อง เสร็จแล้ว เขาจะลำดับความสำคัญนะฮะ แล้วส่งต่อให้กัน อย่างเช่น เวลาคุณโพสต์เนี่ย คนที่เข้ามาขายเว็บเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะเห็นว่า เอ้ย มันมีไอ้นี่ด้วยเหรอ บริโภคแล้วได้ตังค์ขนาดนี้เลยเหรอ คุณก็จะได้ผู้บริโภค แต่ถ้าคุณได้ผู้บริโภคอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ย เป็นผู้บริโภค ฉันยอดขนาดนี้ ฉันทำธุรกิจดีกว่า มันง่ายอย่างนี้เอง เขาก็จะผลักดันให้คุณเนี่ยไปอยู่ในสภาพแวดล้อมของกิจการ แล้วก็ผลักให้คุณขึ้นตำแหน่ง Gold Star ไป มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย มันเป็นระบบปฏิบัติการที่ซ่อนอยู่ไว้ในเว็บเว็บเดียว เอาล่ะครับ ผมอธิบายให้พวกเราเข้าใจแค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลึกซึ้งกว่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวพอพวกเราเข้าไปดูในแต่ละเว็บเนี่ย จะมีคำอธิบายเป็นวิดีโอ ค่อยๆเรียนรู้ไปทีละส่วนนะครับ แล้วที่สำคัญคือผมจะเรียกแผนในการทำงาน เป็นประจำนะครับ แทบเรียกว่าวันเว้นวันเนี่ยผมจะมีการส่งข่าวถึงพวกเราในกลุ่มนะครับ พวกเราเนี่ยเป็นสมาชิกแล้วต้องเข้าไปในกลุ่มนะครับ แล้วก็ไปดูซิว่า เราขับเคลื่อนอะไรอยู่บ้างในแต่ละวันนะครับ ช่วยกันโพสต์ ช่วยกันดู ส่วนเรื่องที่ผมโพสต์ ผมจะปักหมุดเอาไว้ พวกเราจะเห็นทุกวัน เอาล่ะครับ วันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามาเป็นสมาชิก แล้วก็หวังว่าเราจะได้เข้ามาร่วมบริหารกิจการของแต่ละคนร่วมกันนะครับ สวัสดีครับ